สบายดีเนาะทุกคนมื้อนี้มาอยู่กับช่อง SIT CHANNEL คือเก่าเนาะมื้อนี้เฮาก็ได้มาลิ้นเฮือนเอื้อยน้อมแนมนะเพราะว่าเอื้อยน้อมแนมเราสิเฮ็ดกินหยังบ่เราเชิญเฮามานะเออเฮาก็มาฮอดเฮือนแล้วแหละตอนนี้กำลังสิท่าไอ้เพิงอาก้อยแล้วก็พวกไอ้คำแสงหรือว่าไอ้คำซีไอ้อาลีประมาณนั้นเนาะนี่เอื้อยน้อมแนมนะทุกคน
สบายดีสบายดีอันแฟนคลับของอันน้องซีดเนาะสองเพิ่นกำลังไปได้ดีและทุกคนได้น้องเนี่ยก็สิเป็นน้องฮักได้นี่ได้ก็เลยเชิญเพิ่นมากินข้าวเนาะมื้อนี้สิเฮ็ดข้าวมันไก่กินเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวถาเบิ่งนำกันเด้อทุกคนเด้อเอาไปจะได้มื้อนี้
ได้ ก็
<laughs> พร้อมพร้อมเฮ็ดหยังมาพร้อมเลิกเรียนมา
<laughs> ความเลิกเรียนแล้วเฮาก็มานี่เนาะแต่ว่าเฮามาฮอดก่อนหมู่พวกไอ้ลีไอ้เพิงยังบ่ทันมาเนาะ
เออ เออ แม่นทุกคนยังถาเพิ่นอยู่จักไปทางไหนแต่ว่าเออสิเกิดสิบอกแล้วซื้อมังโมมาอีกก่อน
ได้ยินข่าวเพิ่นว่าไอ้คำแสงกับไอ้คำซีมันแม่นไปไถนาบ่เนาะ
เออไปไถนาอยู่ว่าวนี้ไถนาเก่ง <laughs> แล้วกับเรื่องมื้อนี้แดนก็ได้เฮ็ดเซิร์นโคบหน้าโคบตาเนาะมื้อนี้เนาะมีน้องซีดก็เป็นสองน้องใหม่เฮาเด้อทุกคนเด้อน้องแนมฝากให้ไปกดติดตามเบิ่งเพิ่นได้ไดเนาะสองใกล้สิผ่านแล้วแต่ว่าซีดคน
โดยยังน้อยเดียว
เออคนติดตามเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้
เก้าร้อยแปดอะ
แน่เก้าร้อยแปดยังน้อยเดียวทุกคนก็สิผ่านเนี่ยเนาะผ่านเพิ่นดันๆกันให้เพิ่นผ่านส่องให้คนติดตามเพิ่นหลายๆแล้วก็ให้ผ่านชั่วโมงยังตั้ง สี่พัน ชั่วโมงผู้ใดทุกคนบ่แม่นบ่แม่นน้อยๆเนาะแต่ว่าก็เพื่ออันนี้ก็ให้
โดยแม่นแหละ
เอฟ ซี น้องแนมที่ว่ามาเห็นคลิปนี้ก็ให้กดกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าสิกดคันสมมุติว่ามันผ่านเนี่ยก็อย่ากดข้ามโฆษณาน้องเพื่อเป็นกำลังใจเนาะเออให้เพิ่นสู้ต่อไปอีกได
ก็สิสู้ต่อไปเนาะ บ่มีคำว่าท้อเนาะทุกคน
อืมแล้วเฮาเข้าไปเบิ่งทางในกันเนาะไปเบิ่งทางครัวก็ตะดำอยู่ในอืมโอเคมาเพื่อนก็ยังโฮกเด้อ
เข้ามาเบิ่งทางในแล้วเนาะทุกคน บ่รกหรอกส่ำนี้
ลงสื่ออันนั้น
ลงเสีย
ลงสื่อกระโลกขาว
โอ้อันนี้ก็เป็นเอื้อยของเงินเอื้อยแนมเองเด้อล่ะเด้อ
สบายดีน้อง
โดยสบายดี
มากินข้าวบ้านเอื่อยบ่
โดยแม่นแหละมากินข้าว
ดีๆก็กำลังอันนี้ต้มไก่ต้มหยังอยู่ภายอโดนด่าเนาะ
นี่เอื้อยเรากำลังต้มไก่นะทุกคนเป็นตาแซ่บอีหลีขะย้อนบ่ทันสุกก็ยังเป็นตาแซ่บนะนี่
ด่าแล้วบ่ ด่าแล้วเหลืออย่างแต่ว่า
ย่าง
อืมเจ้าในใจเราซีเทสซอยว่ะอาทายนี่ก็ซอยคิงซอยคาอยู่นี่
มื้อนี้เอื้อยสิเฮ็ดหยังแหน่นี่มื้อนี้
เมนูข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
เพิ่นเพิ่นสั่งมาแนวนั้นมื้อนี้
ดังมาก เอฟ ซีเฮียงห้องเฮ็ดข้าวมันไก่มื้อนี้
อ๋อ ได้ๆ
เดี๋ยวตำแจ่ว
ตำแจ่ว
ตำแจ่วก่อน
ขิงบ่ล่ะนี่แม่นบ่หรือว่าข่า
ขิงกับหมักพริกเขากำลังสิตำแจ่วอัน
ขิงกับบักพริกนะทุกคน
กินกับข้าวมันไก่เนาะแจ่วขิงว่าจะ รสชาติก็อาจสิแปลกๆแน่เด้อ
คือสิแซ่บอยู่ดอก
เฮาบ่แม่นมืออาชีพเด้ สมัครเล่น
คือสิแซ่บอยู่ดอกบ่แม่นมืออาชีพก็คือสิแซ่บอยู่ดอก
เออ
ขอบใจ หย่องก่อนละย่านบ่ได้กินบ่จ้า
หย่องก่อน หย่องกินสิว่าหย่องกิน
ย้านบ่ได้กิน
ย่านบ่ได้กินหย่องก่อน
เออ
จั่งใดว่าบ่แซ่บนี่จั่งใดว่าสิบ่ได้กินเด้อนี่
ตอนนี้ก็ตามแจแล้วทุกคนเนาะมีเครื่องกับซิมีหมักพริกมีขิงเนาะทุกคนเนาะ
ใช้น้ำแต่ว่าเต้าเจี้ยว นี่บ่
เออเตา เห็นบ่บ่เออน้ำมันหอยเตาเจียวอยู่ในห้อง
เอามาไหน
เบิ่งเฮาสิไปเอา
นี่เนาะทุกคนบรรยากาศหลังบ้านของเอื้อยน้ำแหนมอู้งามอีหลีทุกคน พู้น
แต่บ่พาน้องย่างไป
คักเป็นคักแน่ๆเลยอะ วิวงามอีหลี โอ้งัวงัว ถ้าว่าน้ำไหลลงมานี่คือสิคักนะทุกคนนั่งแบบเย็นสบายย้อนขาลง นี่หลังบ้านก็สูงเติบเลยทุกคน นี่ วิวงามดี หลังบ้าน
เตาเจียวคอยจะเตรียมไว้เพื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้
ส่ำป่าเลยน่ะนะ เวลาอยากไปดินไปหยังนี่ลงไปรุมนี่ก็คือสิคักไปหาเฮ็ดกินอิหยังหั้นนะ นี่นั่งดินอยู่ห่มแถวนี่ อยู่เทิงก็สิมีท่อน้ำน้ำไหลมาจากภูบ่จากห้อง มีแต่ว่าทุกคนถ้าเบิ่งตอนอ้ายเพิงอ้ายอาลีหรือว่าอ้ายคำศรีอ้ายคำแสงหยังเนี่ยเลามาเนาะแล้วเราสิถ่ายอีกเทื่อหนึ่งกับตอน เอื้อยเลาเฮ็ดของกินแล้วเนาะทุกคน ถ้าไปเบิ่งตอนเลาเฮ็ดแล้วแล้วก็ ตอนเลามาเลยเนาะทุกคนตอนพวกอ้ายลียังมาหั้นแหละ อ่ะเนาะทุกคนตอนนี้อ้ายลีก็มาฮอดแล้วเนาะ กำลังนั่งกินอยู่
มาดิ
แล้วก็อ้ายเพิงอาก้อยเลากำลังย่างเข้าไปในเนาะทุกคน
กำลังสุดแตงกิน
เขากินทั้งหมดปากได้หรอก
กำลังกิน ปากแหน่ติอ้ายลี
อืมก็ตั้งใจกินได้ก่อน
<laughs> กินอย่างเดียวบ่สนเนาะ
อืม
แซ่บอยู่บ่อ้ายลี
หัวเสียบเลย เป็นแม่งนี่นี่ที่เด่น
ไปเห็ดบางไข่กับบิ๊กใหญ่ว่าไปเหยียบเกะ
ที่เด็กก็รักแหละ ที่ก็รักอ่ะ
แต่แซ่บอีหลี
ขึ้นที่เถาอันนั้นซี่หรอก เอาเขาซิ
เดี๋ยวจักหน่อยดอกลูกสิกินจักหน่อย
แต่ว่าเขาอยากจะบ่เดียวอยากจะบ่เดียวว่าบ่
จักวิวเลย
นี่นั่งอยู่บรรยากาศนอกเลยเนาะตีนภูเลยเนาะทุกคนนี่
บ่บ่ได้
โอ
ภูอยู่อยู่เทิงเห็นบ่
้ก็เฮ็ดไปตลอดเจ้าค่ะ
เขาไอ้เพิ่งผ่านได้อยู่แล้ว
เฮ็ดกินบอกว่าเฮ็ดกิน
นี่ของกินนะทุกคน
เพื่อนบิ๊กไง
บักแตงกับแจ่ว
บ่ทันแล้วลูกจิ้งหรีด
แล้วก็จิ้งหรีด
จิ้งหรีดแม่งมั่น
ฮัลโหล
เด้เนาะทุกคนอ้ายเพิงอาก้อย
สบายดีเพิ่งอาโก้ย
อันนี้มันเป็น
น้องชิดมาทาแต่ดุน
หมอดบ่ได้ยังไง
จะมาก็ไป
แล้วบอก
มาถาตะล่นน่ะมาถาตอนสี่โมงตะเลิกเรียนพู้นล่ะ
เออ พ้องกับมาบ่ บ่จะมา กับหมู่
เขาโรงเรียนเลย
เขาเรียนแล้วเดะ
ไม่กินข้าวน้ำป้า
เขาเปิดให้นาเลยบอก
แม่นเขาเปิดล่ะมีแต่พวกรุ่นม.น้อยเขาบ่ได้เข้าหั้นนะพวกบ่ได้จบชั้น
จะมอได้เลย
เขาให้ทาน
ม.สี่
มสี่เลย
จะขึ้นเลยบ่
หม้อหม้อหน่อยเขา
มสี่เขาก็
บ่รู้คือกัน
ให้ทานเลยบ่
ให้อัน
เขายังสิให้เสังหยังอยู่
ทาซิง
เออสาวเสียง
มสี่เออ
อืม
มสี่กับมเจ็ด
แม่น
เนาะ
ได้กินข้าว
เขาให้เซ็งก่อนถ้าพวกนั้นแหละเขาให้จบ
แม่นล่ะ
ให้ผ่านของหน่อยเพิ่น
เลยบ่
ให้ผ่านเลยปีนี้จักสิ
ให้ ฮะ
รู้จั่งใดจักสิผ่านหรือบ่ผ่านก็ยังบ่รู้คือกัน
เอ๊ะไปเอา
เออ
ย้านตกคักคักอยู่บ่ได้เรียน
โอ้โห ขนาดเรียนก็ยังบ่ได้แหละ เฮียนก็ยังบ่ได้เลยยาให้เขาให้เขาให้ผ่านเลยซะ
คันให้ผ่านก็คือสิดี
แต่หม้อได้ฮอนหม้อได้เลย
มสี่กับมเจ็ดมันเข้า
ถ้าให้ผ่าน
บ่ให้เข้าให้ไปเสงเดือนเจ็ดท้ายเดือนเจ็ดพู้นเสงยังอีกโดนเติบอยู่
เออ
ปีนี้จักสิรอดหรือบ่
อืมก็เหียนไปนั่นแหล้ว
คันรอดก็คือสิดี
เฮียนไปเจ้ากะ
งานก็ที่พามาเลย
กินอยู่นี่บรรยากาศแบบชิลๆคักๆก่อนนะแบบตีนภู
ไปเอาถ้วยเอาจาน
นี่ไอ้คำแสงกับไอ้คำศรีบ่ได้มาเนาะทุกคนมื้อนี้เราไปอ่ะ
ทำเลยจะมามันบ่ยาก
ไปบะ
ไปไปบ้านยังไงเพิ่ง
บ้านเมืองยังก็แม่ลูกว่าวดอนตะลาด
ลอนตลาดบ่
อากอย
ไผหอน
ไปเล่นซื่อๆบ่
ไปเขาก็ไปเล่นไปถ่ายคลิปกับแจ้งกับไปหาผู้สาว
ปล่อยบ่ตัวตัง ไปหา
มึงจะบริ
นะ
ตอนนี้เรากำลังแต่งกินอยู่เนาะทุกคน
ยังยังอยู่จานไก่ว่าซั่นยังมันเด็ก
ว่าสิมีเมนูอิหยังแบบเป็นตาแซ่บเอ้ยคักก่อนเลยนี่
เอากระโจนนี่น้ำใส่มาสู่หมู่กินที่นี่เลยลูก
เลยเลย
กระโจก
อ่ะเนาะทุกคนตอนนี้ก็
พักแล้ว เออแล้วเบิดก่อน
แต่งอิหยังแล้วเบิดแล้วเนาะตักข้าวข้าวมันไก่นี่ตัวนี้ยังน้ำซุปมีแต่สิถามมากินกันบัดนี้มากินข้าวบ่แม่นกินกันนะเว้ยกินข้าว
เออ เออยังน้ำซุปลูกยัง
หน้าเราเองบ่ว่า
เพราะว่าไปเสียผัวเมียจะเฝ้าเอา
อ่าเรายังไง
อืม
หาเงินไว้มันหลายๆ
เบิ่งเขาเป็นตัวอย่างเด้อ <laughs>
นี่คือบักลีนี่ยากไปใช้กันยาก
เนาะกูเห็นมึงแล้วกู
อืมอืมแซ่บเว้ย
กินได้ได้เลยซิดกินได้ลูกเดี๋ยวรถอันนี้เว้ยกินคือบ่แสบแต่หมอนี่
เดี๋ยวพี่เป็นอ้ายๆนะเราคิดว่า
ง่ายแท้
อืมอืมคือหอยซีเนาะ
แจ่วนี่แซ่บ
แต่กูชวนไปบ่ไปน้ำเพิ่นมันใกล้โพด
อืมด้วยโอ้ตอนตลาดมาดู
ตอนตลาดกับบ่เฮาไป
อืม
มันบ่ไกล
ใกล้บ่แม่
ยังขี่รถก็
ผมมาก็ใกล้กระเติบแล้วเนาะ
ที่มามามาแต่เวียงบ่กล้าไปหาไผย้านเขาย้านโจร
เกือบเกือบชั่วโมงเกือบชั่วโมง อ่ะ
นี่เรื่องออนไลน์เนาะ
นะจะไปนี่นะจะไปเขาในบ้านเฮาตัวหนอมแนมทายวัดวัดวัดอันมรดกโลก
ข้าแม่ลมลมบ่
เออแม่นที่ผ้ามันอยู่
บอตัวมัน ไปนอนตลาดแล้วค่ะอีเมล
เฮาจะเบิ่งให้หน้ามันงาม
จำแจวแล้วเนาะ
งามเลยวัด
ตักเอาใหม่ดิ
เนี่ยจำอยู่สิโล
อืมจำโดดแล้วแต่คนสะดวก
ต้องมีแจวได้ลูกจังแสบบ่มีแจวบ่ได้แสบมันแสบแสบ
เดี๋ยวคิดแซ่บมันเจลเลยฮะ
อืม
นี่ก็บ่ได้กินเป็นปีได้ได้นี่
เอาเหลาเอาเหลาขาวเนาะมากอกกับ
กินข้าวเด้อ
เอาเลย เอาแล้วครับมาปักกันบ้า
คือผักนะตรงนี้
อาโกยอยู่ใส่อาโกย
สอนนางเอก
มาไหว้จะเบิดหรือบ่ไหว้
บออยู่นี่พักอยู่ใส่
เบิดแต่
บ้านยังเกาหลี
ถามใช่
ใส่พี่น้อง
เต่าห้อง
หวายซะมารู้แท้
โอ้โห
โอ้ย
จะไปอยู่ใช่ฉัน
เจ้าสูงูดินแถมติดรูผอมฮะ
อืม
โว้
เฮ้
ย
ย
แล้วผู้สาวกายไปปุ่นยังจอดมาถ่ายรูปกับไอ้ก้อย ผู้หาผู้เสี่ยวมาคือ
สมัครเอกคลิปตลกซื่อ
เขาก็มันต้องบอกมาเนี่ยในมันมีคนมาถ่ายหูทำไมผมตก เขาต้องจื้อหน่อยผมเนาะ
ๆเป็นงอนจะเข้าก็เจอแล้วงอน
มาเมีย
เออ
นะจ๊ะ
อยู่เซ่บอ
เออเจ้าไทยใจเอ้ยยิ้มยิ้มสิเอาเมียไทยใจอะแบบว่า สิเป็นไทยไต่นี่แหละเพิ่งว่า
ถามคำนี้ใครของเขาเลยนะเนาะ
แบบเบิ่ง
เอาเนี่ย น้องต้นได้
อืม
อายุห้าสิบปีป่ะ
อืม จึงอาจไม่ต้องเลือกลาย
ห้าสิบปีแบบเอาแล้วบ่ได้ลูก
มาบ้างสาวก่อน
บ่มีดอก น้องบ่ได้มีผู้สาวเด้อ ไปคบกันนะเด้
มีแต่ปูเนาะเรื่องกับว่า
กิน
อะไร
เอาไหม
เจียวเสียวแห้ง
ขึ้นตอนอะโกย
โอ้ยเดี๋ยวเริ่มกันเลย นาเฮ็ดแกงหน่อไม้บ้านอะไร
อืมบ่ได้กินเฮิงอะโกยแกงหน่อไม้ห่อยากเลยกินแต่ปุ่นแซ่บแซ่บ
อืม
เออเพิ่นยังมีเนาะมีคิดอยู่ว่าเราไปการมีหน้าที่เพิ่
เอาเนาะทุกคนตอนนี้ก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะ
อืมแปดแปด
นเด้
เฮาก็สิให้
เอานี่มาเกิดจับให้
อยากบ่อยากแปดโมงจะต้องออกเมื่อ
เฮาก็สิให้ไอ้เพิงอาก้อยว่าเอ้ยน้ำแหนมปิดคลิปให้ได้
เออเดี๋ยวแจงอยู่บ่ล่ะ
แจ้งอยู่
เออเดี๋ยว
ไอ้นี่นี่กินอย่างเดียว
มาสิเนี่ยให้
เอาเยี่ยงกันอยู่เลย
พวก
เยี่ยม
เยี่ยงนากันอยู่เลย
กินอย่างเดียว
อัน มื้อนี้ก็พาน้องซีดมากินเนาะข้าวมันไก่ว่าจ้าพอได้กะแซ่บบ่ซีดแซ่บบ่
แซ่บหลายแซ่บหลาย
เออเดี๋ยวมื้อหน้าน้องเอื้อแหนมสิพาไปกินอีกว่าสิสิกินหยังก็ท่าเบิ่งเนาะผู้ชมเนาะแต่ว่าน้องแหนมหันก็อยากให้ฝากช่องเฒ่าซีด Channel นี่เด้อทุกคนมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพิ่นแหน่สองน้องกำลังสิฮอดพันคนแล้วแต่ว่า
โดยแม่ละสิฮอดพันละ
เออก็เลยสิพันคนก็ยังอีกผ่านกดอีกอันนึงแล้วก็ยังผ่านกดชั่วโมงอีกหน่อยถึงเนาะแม่นบ่สู้ๆไปเด้อน้องเด้อมันเฮ็ดกินน่ะบ่
เจ้าเฮ็ดตรงมือเจ้ากะ
อืมไปหาปูหาปลาหาไร่หานาเราก็ไปโดดดำไร่ดำนา อ่ะมีแต่ซ้ำนั่นเดี๋ยวทุกคนมีกินพ่อคำพ่อมือเดี๋ยวน้องแฟนก็ยังตาเด้อ <laughs> เอาไอ้เพิ่งฝากส่งน้องหน่อยสิ
อืมอาจจะบอกว่าได้นี่ฮะ
<laughs>
<laughs>
เอาล่ะทุกคน
เพราะลาไปก่อนเลยกัน
เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้องซิดเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการส่งน้องซิดเฮียนั่นแหละเออบ๊ายบาย
เออ เออมีทุนการศึกษาเออ
เจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย
อืม